มีภาวะซึมเศร้านะคะ สมองเรานะคะก็จะสั่งให้ร่างกายผลิตฮอร์โมนนะคะของความสุขมากขึ้นนะคะก็ช่วยผ่อนคลายอาการซึมเศร้าก็จะลดลงนะคะที่สำคัญกว่านั้นนะคะก็คือเรื่องของการใช้หลากหลายมากเลยนะคะเรื่องของลาเวนเดอร์นะคะ อันดับแรกค่ะเรื่องของถ้าเป็นผิวพรรณนะคะสามารถบำรุงผิวได้สามารถลดอาการภูมิแพ้ผื่นคันได้นะคะที่สำคัญค่ะเรื่องของเวลามีแผลสดนะคะอันนี้มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากนะคะสมัยโบราณค่ะเวลาทหารออกไปรบใช่ไหมคะเขาจะทำไงคะ ก็จะมีการฆ่าฟันเกิดบาดแผลใช่ไหมคะแต่ว่าโบราณค่ะเราจะไม่มีนะคะพวกยาเคมีที่จะหยุดเลือดทันทีนะคะเพราะฉะนั้นค่ะ เวลามีบาดแผลนะคะเขาจะใช้ดอกลาเวนเดอร์เนี่ยค่ะในการที่จะรักษาแผลสดนะคะและยังมีอีกนะคะกรณีที่ทหารออกไปรบจะเกิดความเครียดใช่ป่ะคะ เราจะใช้ค่ะใช้ดอกลาเวนเดอร์นะคะต้มนะคะเพื่อให้ทหารอาบน้ำ ทหารก็จะมีความรู้สึกผ่อนคลายขึ้นนะคะ ทีนี้ในส่วนของลาเวนเดอร์ประเทศ ลาเวนเดอร์ของบริษัท doTERRA นะคะนำวัตถุดิบมาจากประเทศบัลแกเรียนะคะที่สำคัญค่ะก็คือเราใช้ส่วนของใบและดอกนะคะมาการสกัดนะคะ นอกจากนี้ค่ะเนื่องจากว่า ลาเวนเดอร์นะคะเป็นดอกไม้ที่ top use เป็น Essential Oil ที่ top use นะคะของ doTERRA ด้วยนะคะทำให้บริษัทค่ะจะต้องนะคะสามารถบอกได้ว่าเราสามารถ support นะคะผู้บริโภคได้นะคะยั่งยืนและยาวนานนะคะทำให้บริษัทค่ะไปสร้างโรงงานนะคะที่เรียกอยู่ที่บัลแกเรียนะคะเป็นโรงงานขนาดใหญ่เลยนะคะทำให้เราได้ใช้น้ำมันหอมระเหยลาเวนเดอร์อยู่ตลอดนะคะแล้วก็ได้คุณภาพที่ขั้นสูงแล้วก็ ธรรมชาติล้วนๆนะคะ ตัวต่อไปค่ะตัวนี้นะคะพูดถึงเรื่องของความสะอาดเลยนะคะน้ำมันหอมระเหยเลมอนค่ะ เลมอนนะคะถ้าเราพูดถึงความสะอาดนะคะ เป็นใช้บอกว่างี้เลยค่ะใช้ตรงไหนสะอาดตรงนั้นนะคะตัวเลมอนก็คือมะนาวเหลือง เป็นมะนาวที่เราไปเราไปดูในห้างใช่ป่ะคะที่ลูกละเจ็ดแปดสิบบาทนะคะไม่ใช่มะนาวของบ้านเรานะคะถ้าบ้านเราก็จะเวลาสกัดมามันจะชื่อลามนะคะ ทีนี้ในส่วนของ เลมอนนะคะเราใช้วัตถุดิบมาจากอิตาลีและก็บราซิลนะคะแต่ว่าส่วนสกัดค่ะเราใช้สกัดเย็นนะคะโดยการบีบนะคะ บีบก็ถ้าเป็นแถวบ้านเรานะคะเรานึกถึงการบีบเครื่องคั้นกะทินะคะแต่ว่าในกระบวนการผลิต Essential Oil เนี่ยเราจะใช้โรงงานที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็มาตรฐานความปลอดภัยที่จะมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นค่ะในส่วนที่เป็นน้ำก็เอาไปทำน้ำมะนาวนะคะส่วนที่มาเป็น Essential Oil ก็อยู่ในเปลือกนะคะคุณสมบัติหลักเมื่อกี้ที่ดิฉันบอกไปแล้วนะคะเรื่องของการทำความสะอาดนะคะถ้าเป็นของประเทศไทยนะคะใช้ได้สามาม สามวิธีเลยนะคะ เพราะว่าขึ้นทะเบียนเป็นวัตถุแต่งกลิ่นอาหารนะคะ ท่านใดค่ะต้องการที่จะดีท็อกภายในนะคะ ปรับสมดุลสุขภาพของเรานะคะ ปรับสมดุลกรดด่างในร่างกายนะคะ ใช้วิธีหยดน้ำดื่มได้เลยนะคะ การหยดน้ำดื่มภาชนะควรจะเป็นแก้วกระเบื้องหรือเป็นเซรามิกนะคะ เราจะต้องไม่ใช้พลาสติกนะคะ เพราะว่ามันเป็น essential oil ที่เข้มข้นมากนะคะ มันจะทำละลายพลาสติกได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะท่านใดที่ต้องการทำความสะอาดนะคะ ใส่สเปรย์พ่นแล้วก็ทำความสะอาดได้เลย หรือถูพื้นก็ได้เลยนะคะทำให้ลูกหลานของท่านปลอดภัยนะคะ เพราะว่าพื้นของเราก็จะไม่มีสารเคมีนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้ออริกาโนนะคะ ออริกาโนเป็นเขาเรียกว่าเป็นเครื่องเทศอะนะคะ ถ้าบ้านเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านใดที่เคยทานพิซซ่าใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นที่ใบใบกันเลี่ยนนะคะ เผ็ดๆนะคะ นั่นก็คือออริกาโนนะคะ แต่ว่าไอ้ส่วนนี้เราใช้ใบมาสกัดเอาน้ำมันออกมานะคะ ออริกาโนเนี่ยค่ะ วัตถุประสงค์หลักนะคะในการใช้นะคะ ก็ใช้เพื่อดูถ้าบ้านเราอะนะคะ ใช้เพื่อดูแลผิวพรรณนะคะ หรือใช้ในเครื่องพ่นกระจายกลิ่นนะคะ คุณสมบัติโดดเด่นค่ะ เรื่องของการทำความสะอาดนะคะ การบำรุงผิว แต่ถ้าเป็นของต่างประเทศนะคะ เขาสามารถใช้ดื่มกินได้นะคะ การดื่มกินค่ะ สิ่งที่เราจะได้เข้าไปนะคะ หนึ่งในนั้นคือเราจะได้นะคะ สารต้านอนุมูลอิสระนะคะ มากกว่าตระกูลเบอร์รี่สี่เท่านะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องระบบท้องนะคะ ช่วยในเรื่องระบบย่อยอาหารนะคะ ในส่วนของ ออริกาโนนะคะ เราใช้วัตถุดิบมาจากประเทศตุรกีนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้ frankincense นะคะ frankincense เนี่ยถือว่าเป็น King of Oil นะคะ เป็นราชาน้ำมันนะคะ เรียกว่าถ้าแถวบ้านเราถ้าสมัยโบราณนะคะ ถ้าคนคุ้นชินอยู่ในแวดวงน้ำมันหอมระเหยนะคะ ก็จะรู้จัก กำยานนะคะ แต่ว่านี่เป็น frankincense เป็นพืชตระกูลเดียวกัน แต่ว่าคนละสายพันธุ์นะคะ frankincense เนี่ยมีประวัติยาวนานนะคะ ไม่ว่าตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ ยุคกรีกโบราณนะคะ ก็เวลาดองพระศพนะคะ ก็รักษาเซลล์นะคะ หรือตอนพระเยซูประสูติเนี่ยค่ะ ก็มีการถวาย frankincense นะคะ คุณคุณสมบัติหลักค่ะ เกี่ยวกับการผ่อนคลายนะคะ บำรุงผิว เอาเป็นว่าถ้าสมมุติว่าเครื่องสำอางแบรนด์เนมชั้นสูงพรีเมียมนะคะ จะมีหนึ่งในนั้นเป็นส่วนประกอบก็คือของ frankincense นะคะ นอกจากนี้ค่ะ frankincense ของเรานะคะนำมาจากประเทศที่เรียกว่าประเทศที่บริษัทตั้งใจในการยกระดับคุณภาพมาตรฐานชีวิตผู้คนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโอมานโซมาลีแลนด์หรือเอธิโอเปียนะคะ ส่วนที่เรานำมาใช้ค่ะ คือการสกัดเรซินออกมานะคะ ก็คือเป็นยางนะคะ เวลาสกัดออกมาแล้วนะคะ เราก็ใช้สกัดน้ำมันหอมระเหยเป็นวิธีการใช้ไอน้ำเช่นกันนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ที ทรี นะคะ ที ทรี เป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ส่วนที่เรามาใช้เนี่ยก็จะใช้ส่วนใบนะคะ แล้วก็ใบเนี่ยเวลาสกัดก็สกัดด้วยไอ้น้ำนะคะ วัตถุดิบค่ะเรานำมาจากประเทศจริงๆนะคะ ก็คือ ที ทรี เนี่ยเอ่อเจริญเติบโตได้ดี แล้วก็คุณสมบัติของโมเลกุลสูงนะคะ อยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ แต่เนื่องจากบริษัท doTERRA ค่ะ ได้มีการสำรวจนะคะ พบว่าประเทศเคนยานะคะ ก็จะมีพื้นที่ภูมิอากาศและภูมิประเทศนะคะ เหมาะแก่การเจริญเติบโตของต้น ที ทรี นะคะ ก็เลยใช้วิธีการค่ะ ไปนำต้น ที ทรี นะคะ ไปปลูกที่เคนยา แล้วก็ co-impact ไว้นะคะ ทำให้ผู้คนในประเทศเคนยานะคะ ก็ได้มีโอกาสยกระดับมาตรฐานคุณภาพชีวิตนะคะ ในส่วนของ ที ทรี จุดโดดเด่นเลยค่ะ เรื่องของการทำความสะอาดนะคะ ทำความสะอาดไม่ว่าจะเป็นสิวนะคะ อย่างเช่นถ้าเราเอ่อสังเกตนะคะ ในโฟมล้างหน้าของคนที่ต้องการลดสิวนะคะ หรือป้องกันสิว จะมีส่วนผสมนะคะ เป็นน้ำมันหอมระเหยของ ที ทรี อยู่นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ท่านใดนะคะ สมมุติเราเจอคนรู้จักนะคะ ที่มีลายเล็บค่ะ เล็บมือเล็บเท้าเป็นเชื้อราอย่างเงี้ยค่ะ สามารถใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่าฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อราและแบคทีเรียได้นะคะ ตัวต่อไปค่ะ เมื่อกี้เราฟังมาทั้งหมด หก ตัวนะคะ ก็จะเป็นน้ำมันหอมระเหย หก ชนิดที่เป็น single oil หรือ oil เดี่ยวๆนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าสูตรลิขสิทธิ์ที่เป็น oil ผสมนะคะ เป็นลิขสิทธิ์พิเศษของบริษัท doTERRA นะคะ สี่ ชนิดนะคะ ที่ใช้เป็นเทียบเท่ายาสามัญประจำบ้านนะคะ มีอะไรบ้าง ตัวนี้เลยค่ะ เซนเจสนะคะ เซนเจสเป็น oil ผสมนะคะ ซึ่งผสมไปด้วยนะคะ วัตถุดิบทั้งหมด เจ็ด ชนิดนะคะ ในตัวเซนเจสจุดโดดเด่นนะคะ เรื่องของกระบวนการดูแลกระเพาะลำไส้ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรดไหลย้อน ท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ ภาวะอึดอัดท้องอาหารไม่ย่อยนะคะ วันนี้ค่ะใช้ง่ายมาก ถ้าเป็นของประเทศไทยนะคะ แนะนำให้ทาท้องหรือสูดดมนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นของต่างประเทศนะคะ สามารถหยดน้ำดื่มได้เลยนะคะ เวลาท่านสมมุติทานอาหารเยอะไปหน่อยนะคะ อึดอัดท้องหยดน้ำดื่มได้เลยนะคะ หรือท่านใดเป็นกรดไหลย้อนนะคะ ก็ใช้ประจำหลังอาหารก่อนอาหารได้เลยนะคะ ทีนี้ในส่วนของผสมของเซนเจสนะคะ ก็จะมีวัตถุดิบนะคะ ที่เป็นพืชที่เกี่ยวกับการดูแลระบบช่องท้องทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขิงนะคะ เป็นยี่หร่า เป็นโปยกั๊กนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้ถือว่าเป็นปัจจุบันนี้นะคะ เป็นสิ่งจำเป็นเลยนะคะ ไม่มีไม่ได้เลยนะคะ เรื่องของกระบวนการป้องกันสุขภาพเรานะคะ ให้ปลอดจากเชื้อไวรัสนะคะ ชื่อการค้าออนการ์ดค่ะ ออนการ์ดก็คือการป้องกันนะคะ ก็คือการตั้งการ์ดป้องกันสุขภาพของเรานี่เองนะคะ จุดโดดเด่นนะคะของออนการ์ดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการทำความสะอาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรียนะคะ เชื้อไวรัสนะคะ สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตได้นะคะ ที่สำคัญค่ะวันนี้นะคะ เราใช้กันง่ายมากเลยนะคะ เอาเป็นว่าถ้าสมมติเราป้องกันระบบหายใจใช่ป่ะคะ เวลาเชื้อโรคเข้าไปทางระบบหายใจค่ะ เราสามารถสูดดมนะคะ โมเลกุลของออนการ์ดก็จะติดอยู่ที่โพรงจมูกใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเรามีเชื้อไวรัสนะคะ ที่เข้าไปไม่เยอะปริมาณไม่มากพอเงี้ยก็สามารถกำจัดทิ้งได้นะคะสำหรับประเทศไทยใช้ได้สามวิธีเช่นกันนะคะ วิธีแรกค่ะเรื่องของการดื่มกินนะคะ ก็หยดน้ำดื่มได้เลย หรือใส่ในอาหารได้เลยนะคะ การดื่มกินจะทำให้สามารถเสริมภูมิคุ้มกันของเราได้นะคะ หรือการหยดใต้ลิ้นได้เลยนะคะ แต่ว่าออยตัวนี้เป็นฤทธิ์เผ็ดร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะระวังสำหรับเด็กนะคะ หรือท่านใดเนี่ยยังไม่เคยลิ้มลองนะคะ ก็ค่อยหยดลงไปก่อนนะคะ นอกจากนี้ค่ะเรื่องของการทำความสะอาดภายนอกนะคะ ท่านใดเบื่อนะคะ เบื่อกับการใช้แอลกอฮอล์ทามือนะคะ เปลี่ยนมาใช้ออนการ์ดนี่ได้เลยนะคะ เพราะสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียและไวรัสเบื้องต้นได้นะคะ ในส่วนผสมของออนการ์ดนะคะ ก็จะมีสมุนไพรอยู่ทั้งหมดนะคะ ห้า ชนิด ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องของกระบวนการฆ่าเชื้อนะคะ ตัวต่อไปค่ะเรื่องของระบบหายใจนะคะ ชื่อการค้า Easy Air นะคะ ก็คือการหายใจให้อากาศโล่งๆง่ายๆนะคะ ตัว Easy Air นะคะ สิ่งที่ท่านจะได้นะคะ เกี่ยวกับการเปิดระบบหายใจ เอาเป็นว่าถ้าสมมุติเรื่องของการเป็นภูมิแพ้นะคะ เรื่องภูมิแพ้ เรื่องนอนกรนนะคะ อันนี้สามารถพิสูจน์ได้เลยนะคะ ท่านใดที่มีคนรู้จักนอนกรนนะคะ ใช้วิธีการผสมนะคะ ใส่ใส่ลงไปในเครื่องพ่นนะคะ นอนไปสักระยะหนึ่งนะคะ ใช้ติดต่อต่อเนื่องนะคะ อาการกรนของท่านจะค่อยๆลดลงนะคะ เพราะว่าระบบหายใจได้เปิดขึ้นนะคะ หรือท่านใดเป็นภูมิแพ้ค่ะ สามารถพกติดตัวแล้วก็สูดดมได้เลยนะคะ เป็นออยผสมนะคะ ซึ่งผสมมาจากวัตถุดิบทั้งหมด แปด ชนิดนะคะ ซึ่งใน แปด ชนิดนี้นะคะ ก็เกี่ยวกับระบบหายใจทำให้หายใจโล่งขึ้นนะคะ ตัวสุดท้ายค่ะเป็น oil ในสิบ oil นะคะแต่ว่าจริงๆของ doTERRA นะคะมี oil เยอะมากกว่านี้นะคะแต่เอานี่เป็นสิบ ออยพื้นฐานนะคะตัวนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับผู้คนปัจจุบันนี้เช่นกันนะคะไม่ว่าลูกเล็กเด็กแดงหรือว่าไม่ว่าวัยทำงานนะคะหรือว่าวัยผู้สูงอายุหรือคนชอบออกกำลังกายนะคะสิ่งที่เราจะเป็นอยู่เสมอคือเรื่องอาการอะไรคะ ปวดเมื่อยนะคะปวดเมื่อยออฟฟิศซินโดรมนะคะตัวนี้นะคะสามารถทำให้คลายกล้ามเนื้อได้นะคะที่สำคัญค่ะมีสารทั้งหมดนะคะอยู่แปดชนิดนะคะ ทีนี้สารสำคัญที่เราจะได้ไปอย่างเช่นที่ทางในในท้องตลาดเราจะใช้ครีมนวดนะคะหนึ่งในนั้นคือเรียกว่าสารเมทิลซาลิไซเลตนะคะตัวนี้จะสามารถคลายกล้ามเนื้อนะคะและลดอาการเจ็บปวดได้นะคะเพราะฉะนั้นค่ะท่านใดนะคะถ้ามีอาการนะคะไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศซินโดรมนะคะหรือคลายกล้ามเนื้อก่อนออกกำลังกายนะคะใช้ได้เลยค่ะก็คือผสมกับน้ำมันมะพร้าวนะคะทาในส่วนที่ต้องการใช้ได้เลยและจะผ่อนคลายนะคะก็อาการก็จะเห็นผลเร็วมากนะคะ โอเคค่ะวันนี้นะคะก็ทุกท่านได้ข้อมูลเกี่ยวกับสิบออยพื้นฐานไปแล้วนะคะบอกก่อนนะคะว่าวันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะเพราะฉะนั้นค่ะ Essential Oil ของบริษัท doTERRA นะคะจริงๆมีมากกว่าสองร้อยชนิดนะคะที่เหลือค่ะท่านสามารถศึกษาต่อไปได้นะคะแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือวันนี้ทุกท่านสามารถสุขภาพดีได้ด้วย Essential Oil ของบริษัท doTERRA ที่จะทำให้ทุกบ้านนะคะปลอดภัยจากสารเคมีค่ะมีความสุขทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ขอเสียงตบมือกับดรไหมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นไงบ้างครับข้อมูลสิบออยของเราวันนี้น่าใช้ไหมครับ อ่าเชื่อว่าทุกท่านนะครับ หลังจากนี้ไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งคนเก่าคน